สุขสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อ มื้อนี้อันพี่น้อง อีพ่อตัดต้นมะแงวถิ่ม เพราะว่ามันฮกอันต้นสวนกล้วยเพิ่น ก็เลยสิมาแหย่เอาไข่มดแดง บ่ฮู้เลยว่ามีฮังมดแดงอยู่นี่พี่น้อง โอ้ ไข่หลายแท้แม่ พี่น้อง ไข่หลายกะด้อกะเดี้ย โพดโพ ม่วงมะแตงว่าไข่
โอ้ หมดละ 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 หมดละ
เหี่ยหมดเลยแม่
เอ้า
โอ้ เต็มถาดเลย โอ้ พี่น้อง
หมดละบะ เอาหมดละบะ
เอาบอล เอาแล้ว หมดแล้ว ฟังคุณตัวนี้ฮะ นั่นแหละ เออ โอ้ หลายขนาดพี่น้อง โอ้ย เต็มถาดเลย โอ้ โอ้ โอ้
โอ้
<laughs> อย่ามันเหลือหน่อยนึงก็ได้เด้ เหลืออยู่หน่อยนึง
หมดทหาร
ซอยกัน ซอยกันพี่น้อง ซอยอีแม่ โอ้ย แม่เอาแป้งโหย โอ้ ตายแล้วพี่น้องเอ้ย กัดทั่วหมดแล้วต้นโตเลยนะ ใส่แป้งพี่น้อง โหยแป้ง เอาแม่ แป้งน้อยเพื่อไว้โหยสองหางอันเดียว
โอ้ แป้งน้อยพุ่นน่ะ ใส่แป้งมาอีก
แป้งข้าวเหนียวพี่น้อง มันสิอันแบบมันมื่นคาบไข่ออกบ่ได้แม่พี่น้อง แต่ก็คาบคือเก่า มันบ่ตายแม่แป้งอันนี้
โอ้ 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 โอ้
แป้งบางชนิดแบบ มันสิตายแล้ว ตามันสิบอดแล้ว มันสิแบบตามันบอด มันคาบออกบ่ได้ แต่อันนี้คาบออกคือเก่าพี่น้อง มันบ่เป็นหยังต่อมดเด้ แป้งสิงคโปร์ แป้งอีหยังบ่ ตามันบอดฮะ
บ่ฮู้เด้
แป้งอันนี้บ่เป็นหยังเด้พี่น้อง เป็นแป้งข้าวเหนียว มื้อนี้ได้กินอาหารชั้นสูงจ้ะพี่น้อง ยอดปลายไม้พุ้น <laughs> อีพ่อตัดกอมะแงวถิ่ม มันอันนั้นฮกเฮือน มันฮก มันงำเบี้ยไม้เพิ่น เข้าเบิดแล้วนี่
เข้าหมดแล้วนะ แป้งน้อย
มันบ่มื่น เออ แป้งน้อยเนาะ นี่พี่น้อง
เงี้ยนี่มันมีบ่แป้ง มันบ่อยู่เนาะ
บุกเฮือนเขา เขาบ่อยู่นี่ <laughs> โอ้ย พี่น้อง คาบหนีมาแล้วไข่หั้นนะ
โอ้ย
กำลังเริ่มสิเป็นโตเด้พี่น้อง เป็นไข่เป็นนางแล้ว
คาบหนีมาแล้วนี่
คั่วใส่ไข่นะพี่น้องนะ แซ่บแซ่บ แกงใส่อันปลาก็แซ่บไว้นี่
เออ
ใส่ผักหวานใส่ปลาพี่น้อง แกงใส่หัวปลาค่ออยู่ตู้เย็นก่อนนะ
มันก็ฮักลูกมันเนาะ มันก็ได้เนาะ
<laughs> มันก็ฮักกับลูกมันเนาะ นี่โคกออกพี่น้อง <laughs> อีแม่ก็มดแดงกัด โอ้ย จนนี้ก็อีแม่ยังแพ้มดแดงเลยพี่น้อง กัดแล้วแบบเป็นแป้วเป็นฮอยเป็นอีหยังนะ มดเยี่ยวใส่แล้วมันเป็นหนองเป็นหยังนะ บ่มัก เวลามดแดงมันเยี่ยวใส่นะ มันกัดแล้วมันเยี่ยวใส่นะพี่น้องเนาะ อีกสองฮังพี่น้อง ไก่กันเลยเนาะ <laughs> ขันหม้อ มีฮักมีไข่บ่พ่อ โอ้ อีพ่อเฮ็ดมือเฮ็ดเลยพี่น้อง
โอ้ย บ่มี
บ่มีไข่ <laughs> สองฮังบ่มีไข่
เข้าไปฮังเดียวหมด
มีไข่แต่ฮังเดียว หลายๆ ฮังเดียวก็พอใจแล้วนะ <laughs> โอ้ย มดแดงกัดพี่น้องไหม จนมดแดงคิดว่าแดงเบิดแถวนี้ นี่พี่น้อง อีพ่อตัดลงมา คันบ่เอามันก็หนีเบิดแล้วนี่ ได้หลายเติบ เอาแป้งหัวซะอีกแม่ ให้พาเบิ่งอีพ่อเก็บหอยพี่น้อง <laughs> หอยมันกินผักกระป๋องหมดแล้ว
ได้ละ มันบ่ไต่ละ
เอานี่แล้วบะ คาบอยู่หั่นเด้คนนะ ป๊าด ฮังเดียวได้หลายเติบนะพี่น้องนะ
เดียวพอใจ นี่ตัวนึงอีกต้นม่วงนี่ ฮังหนึ่ง ฮังเยอะก่อนก็ได้
ก็เลย
ต้นม่วงก็เลย ในห้องน้ำเลย
มา แต่มันนะ เฮาบ่ได้บักมัน เธอยะกับมันตำพันตำนี่ เฮาบ่ได้บักมันเด้
ได้หลายเติบเลยพี่น้อง ฮังเดียวพอใจเลยเนาะแม่เนาะ เอี้ยนก็หลายตัวเติบนะ อยู่อันนั้นเนาะ อยู่อันนั้น
และก็เอี้ยน เยอะ ให้มันคูณนะ เยอะนี่หมดละ นี่ตอนน้ำท่วมหมดแล้ว
เก็บเอา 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 เก็บเอาพี่น้อง เก็บออกอันเจียฮังมัน ป๊าด สามฮังแต่ได้ฮังเดียวพี่น้อง ฮังเดียวก็พอใจ คันได้เบิดสามฮังส่ำนี้หั่น โอ้ ส่ำสิกิน แม่นบ่เลย แป้งไข่แม่นบ่ มันกี่ร้อยกี่พันโตนะ หั่นจนแดงเบิด แดงแต่แม่มดแดง แม่นจักพันโตอันนี้ฮะ
<laughs> ยกยกยกแล้วพ่อมันก็ได้
ยกยกแล้วเนี่ยว่ามดแดงเนาะ นี่พี่น้อง ได้หลายเติบอยู่เด้ เห็นว่าก็แบบนี้ก็ได้ ตั้งไข่หลายเด้พี่น้อง มันสิไข่ตลอด คันมดน้อยๆนะ มดแดงน้อยเนาะ คันมดแดงใหญ่ยังบ่แม่นยามเด้พี่น้องเด้อ มดแดงใหญ่ก็พุ้นแหละ เดือน 4 เดือน 5 พุ้นมดแดงใหญ่เนาะ
นี่
โคะ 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 เอาถิ่มแล้วไปย้ายบ่อน ถิ่มไปหามัน มันจะถิ่มไปหาแม่ แม่พี่เบิ่ง พ่อเก็บปลากับพี่น้อง
ย้ายอีก
<laughs> ย้ายไป ย้ายไปทุกบ่อน เพื่อสิได้กิน มันธรรมดา นี่มันกัด
<laughs> แก้เสื้อแล้วไทยนะ มดแดงหุ้มเพิ่นเนาะ เอาเสื้อ
อีเนาะ คันอัน
หมดเลย
เออ กัดอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มดแดงอีเนาะ ไปขุดมันบ่เขาไอ้เปิ้นฮะ มีไผอยู่เฮือนจักคน นี่แม่กำลังซ่อม แม่น้อยมันหลายได้ไหมเนาะ แม่น้อยมันสังกะคงนะ
ซ่อมเอาไปซ่อมเอาเสื้อ
เก็บปลาออกจ้ะพี่น้อง เก็บปลาออกนั่น สิล้างน้ำเปื้อนนี่ถิ่มให้เบิดพุ้น เก็บมาไว้อ่างพุ้น ปลาขี้ตมเต็มหน้าเลย อีพ่อถิ่มมา เก็บเอากะปูเอาหยังมาไว้กิน หอยก็เก็บออก มันหลายโพดเลยพี่น้อง แพร่ไวๆ เลี้ยงหอยนะ หลายโพดหลายโพอีหลี ผักกะป้องมันกินจนเหี้ยนเบิด โอ้ อ้อ ผักกะปูมาเพาะ ปาด เอียนหลายตัวเติบได้เอียนนี่
เอาตัวนึงไปเลยซะ อยู่นี่เลยเมื่อกี้นี่
ไม่เป็นไร
โอ้ อีกแล้ว เอาไปขังซะ ตัวนี้ไปก็ได้ เอาไป แค่นี้
เก็บเอาปลาใส่อ่างพุ้นเบิดบ่พ่อ หอยไอ้สะ
ปลานี่ละ
หอย
เอาไปต้ม
หอยปลาไว้นี่ เออ แยกพี่น้อง แยกหอย แยกปลา ปลาข้างพุ้น หอยไว้นี่เนาะ หาผักกะป้อง หาอะไรมาที่มันกินก็กิน ปูอะไรเนี่ย เอียนแฮงมักแบบนี้ เอียนนี่ฮะ เอียนมันกินของเปื้อน
เอียน
หลายตัวเอียนเนาะ โอ้ ตัวใหญ่ๆ พี่น้อง
ลึกเอียนมัน น้ำมันท่วมมันนี่มันไหลก็เอียน เอาแขนตัวนี้ นี่ โอ้ กองพูดนี่
ปลาพี่น้อง เอียนหลายตัวให้เหลือตัว ผัดเผ็ดพี่น้อง เอาผัดเผ็ดกิน <laughs> ผัดเผ็ดเอียน
โอ้ย ปลานิลเขาลักเอา
ปลาไปกระเบิดปลานี่
ปลานิลห้าตัว เหลือสาม เหลือสอง เหลือสองตัว กลับไปกินหมด กบเขากลับไปกินหมด มันลักเอา
ก็คือไอ้ตึ้งอะ เอาอันนั้นมาแสดงมาปกแล้วก็เสื้อกุญแจไว้ ท่วมกับบ่หนีน้ำก็
เต่าก็ได้
เต่าพี่น้อง สะออนหมากกะทันพี่น้อง เป็นหลายแท้หลายว่า ไปเบิ่งอีแม่ก่อนพี่น้องว่าอยู่เป็นฮอดขั้นใดแล้ว มดแดงเพิ่น นำไปกันเลยพี่น้อง ออกเบิดแล้วบ่แม่ โอ้ย หลายเติบเด้พี่น้อง ฮังเดียวนี่นะ คันไข่เยอะยันสวดเลยนี่เนาะ อันนี้มดแดงน้อยพี่น้อง แนวน้อยเนาะ แม่นี่น้อย ยังบ่ฮอดยามมดแดงใหญ่ เดือน 4 เดือน 5 เนาะ เดือน 4 เดือน 5 ไข่ใหญ่ๆ พี่น้อง แม่ก็ใหญ่ๆ
มันเป้ง มันใหญ่
บ่ คนละแนวด้วยแม่
แนวละยามนั้นทางนี่
บ่ มันคนละแนว อันนี้แนวน้อย แนวใหญ่ต่างหากก็ แนวน้อยก็มีคือกัน
เสื้อมาทางเด้อ เดือน 5 เป้งหมด
หั่นแหละ มันคนละแนวเนี่ย บ่แม่นยามเดือนอันมดแดงใหญ่จังนะ ยามมดแดงใหญ่ก็เป้งหมดแล้วพี่น้องเนาะ อันนี้มันก็หมดเป้งส่ำนี้แหละ มดแดงน้อยเด้
เพิ่นพามา
เฮานี่แหละเว้า มันมีอีหลี ไปขี้ ไปแย่แม่ ยามนั้นก็มันมีสองแนวก็ ยังบ่ฮอดยามพี่น้องเนาะ แล้วก็เดือน 6 เดือน 7 ก็ยามอันเด้ ยามอันแม่มดแดงอันเด้ ตัวเขียวๆ อันเด้ ย้ายหม่องอีกแล้วพี่น้อง <laughs> ย้ายหม่องตลอด หม่องใดก็แดงจึ่งขึ่ง สำหรับนี้ก็ขอขอบใจ FC เบิดสุผู้สุคนที่คอยให้กำลังใจ คอยติดตามนะพี่น้องเนาะ สำหรับนี้ก็ขอฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้เด้อ จั่งใดก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้จอนนี่และก็ครอบครัวเด้อพี่น้องเด้อ สุดท้ายก็กล่าวคำว่า สบายดี สวัสดีครับ